ใครบอกว่าประเทศลาวจน ในประเทศไทยมี Land Cruiser อยู่กี่คัน แต่ที่ประเทศลาว แทบจะมีอยู่ทุกๆหนึ่งกิโลเมตรของถนนในประเทศลาว
สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้องนกสาวลาวเหนือนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ น้องนกก็จะพาทุกท่านมาฟังความรู้สึกของสาวลาวในไทย ที่ได้เห็นคนลาวบางคนออกมาอวดรวย โดยเขาได้ตั้งคำถามเอาไว้ว่า ที่ประเทศไทยมีรถ Land Cruiser อยู่กี่คัน อยู่ที่ประเทศลาวเห็นทุกๆหนึ่งกิโลเมตรเลย ซึ่งต่อกับประเด็นนี้สาวลาวในไทยทนไม่ไหวจริงๆค่ะ เลยออกมาตอบกลับคนลาวคนนี้นะคะ ด้วยการพามาดูสิ่งนี้จากประเทศไทยค่ะ ซึ่งสาวลาวจะพาเราไปดูอะไรจากประเทศไทย เพื่อเป็นการตอบกลับคำถามของหนุ่มลาวคนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันค่ะ แหล่งข้อมูลนี้นะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอจากช่องของสาวฝนถนนไทยนั่นเองนะคะ น้องนกก็ต้องขออนุญาตทางช่องด้วยนะคะ ที่ได้นำเอาเรื่องราวดังกล่าวนี้มาเผยแพร่ต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอบางตอนจากทางช่องกันก่อนนะคะ แล้วเราจึงมาส่องความคิดเห็นและมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันต่อค่ะ ไปรับชมคลิปบางตอนกันก่อนค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ใครบอกว่าประเทศลาวจน ในประเทศไทยมี Land Cruiser อยู่กี่คัน แต่ที่ประเทศลาว แทบจะมีอยู่ทุกๆหนึ่งกิโลเมตรของถนนในประเทศลาว Land Cruiser รถอยู่ที่ด่านศุลกากรฝั่งลาวครับ มีแต่สี่ประตูสี่คูณสี่นะครับ มีแต่สี่ประตูสี่คูณสี่อ่ารถอเนกประสงค์มีแต่ Land Cruiser Lexus Land Rover แล้วก็เบนซ์ดูเอานะครับ ดูเอา ประเทศยากจนเขาไม่มีอย่างนี้หรอกครับ เนี่ยคือรอจากการผ่านด่านศุลกากรแล้ว ก็จะเข้าศูนย์ และก็ส่งต่อไปมือลูกค้า อย่างหรูทั้งนั้นครับ อย่างหรูทั้งนั้น รถรอส่งลูกค้าที่ฝั่งลาว
สวัสดีพี่น้องปองปายเบอร์สุภูสุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝน Channel ค่ะพี่น้องจ๋านะคะมื้อนี้สาวฝนก็นะคะ สาวฝนก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมบรรยากาศ ของนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวที่ร่วมเหมือนร่วมแรงร่วมใจกันหลั่งไหลมาเที่ยวประเทศไทยพี่น้องนะคะ เบิ่งพี่น้องหลายขนาดใด สุดยอดบ่พี่น้อง เบิ่งความอลังการงานสร้างของประเทศไทยเด้อพี่น้องจ๋านะคะ งดงามขนาดไหนอลังการขนาดไหนร่ำรวยบ่อันนี้พามาชมบรรยากาศเด้อพี่น้อง สาวฝนพามาชมบรรยากาศนะไม่ได้มาอวดหรือว่ามาอวยอะไรนะคะ อยากให้มาดูบรรยากาศของประเทศไทยเนาะนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่านักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลมาเที่ยวประเทศไทยเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือไอคอนสยามเนาะพี่น้องนะคะ ไอคอนสยามสาวฝนอยากให้เห็นนะคะ สวยสวยพี่น้องจ้ะงดงามมากๆนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ ไม่ใช่แต่ว่าไอคอนสยามนะคะพี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ย แทบทุกที่นะคะ แทบทุกที่นักท่องเที่ยวแน่นมากแล้วก็เยอะมากนะคะ หลายอีหลีพี่น้องจ้ะนะคะ หลายแบบ ชนิดว่าบ่มีหม่องสิยืนก็มีนะคะ แต่ละที่แต่ละจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดที่สำคัญสำคัญที่ว่ามีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวห้างสรรพสินค้าจังซี่ ก็หลายพี่น้องนะคะ หลายอีหลี ทะเลถลอกทะเลก็หลายพี่น้องสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยอ่ะเยอะมากนะคะ และก็นักท่องเที่ยวก็เยอะมากนะคะ ตอนต้นคลิปนะคะ ต้นคลิปสาวฝนก็ได้นำคลิปของ หนุ่มลาวคนหนึ่งพี่น้องนะคะ สาวฝนได้นำคลิปของหนุ่มลาวคนหนึ่งออกมา ให้พี่น้องฟังนะคะว่าหนุ่มลาวคนนั้นเขามีการพูดถึงนะคะ พูดถึงประเทศลาวว่าประเทศลาวนั้นมีแต่รถสวยๆรถราคาแพงนะคะ คนลาวซื้อรถเป็นเงินสดนะคะ คนลาวซื้อรถเป็นเงินสด คนไทยซื้อรถเป็นเงินผ่อน ประเทศลาวรถสวยๆเยอะมากนะคะ เจอแทบทุกๆหนึ่งกิโลนะคะ เจอแทบทุกๆหนึ่งกิโลเลยนะคะ รถสวยรถราคาหรูรถหรูราคาแพงนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็คือแบบตะเวนตกดินแหละพี่น้องมืดนะคะ มืด เกือบสองทุ่มแล้วพี่น้องแต่ว่าก็ยังเยอะอยู่นะ นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่ แล้วก็รอขึ้นเรือก็ยังเยอะ เป็นหยังถึงรอขึ้นเรือ เพราะว่าเรือเข้ามาเทียบบ่ได้พี่น้องเขามาจอดเทียบท่าบ่ได้เนื่องจากว่า มันเยอะมากนะคะ มันเยอะมากแล้ว นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยคือเยอะนะคะ ต้องรอขึ้นเรือให้ครบหมดก่อนเรือคันหนาจังสิออกคันคันต่อมาถึงจะมาจอดเทียบท่าได้นะคะโอ้ยหลายอีดีพี่น้องเห็นแล้วก็สะอื่นสะออนพี่น้องจ้ะนะคะ ถ้าประเทศลาวมีบรรยากาศแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าประเทศลาวบ่ว่าสิเป็นแบบอ่า บ่ว่าจะเป็นประตูไส้หรือว่าอาจจะเป็นเมืองเฟืองเนาะพี่น้องถ้ามีบรรยากาศแบบนี้สาวฝนคิดว่าเม็ดเงินน่ะเม็ดเงินมันก็ต้องหลั่งไหลเข้าประเทศลาวบ้างเนาะ ก็คือคนไทยนะคะคนไทยเนี่ย อันดับหนึ่งเลยนะคะปีหนึ่งอ่ะไปเที่ยวเป็นหลักล้านคนนะคะ ประเทศเวียดนามประเทศจีนนะคะสองประเทศนี้ก็คืออันดับสองและอันดับสามนะคะอันดับสองอันดับสามร่วมกันยังไม่เท่าประเทศไทยประเทศเดียวที่ไปเที่ยวประเทศลาวนะคะเพราะว่าลักษณะการกินอะไรภาษาการพูดอะไรมันก็จะเหมือนกันคนไทยก็เป็นคนที่สอบลุยๆสอบธรรมศาสตร์หลายๆก็มีนะคะแต่ว่าในเมื่อไปเที่ยวแล้วบางคนนะคะซึ่งบางคนเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์แบบว่า ตอนเข้าไปเที่ยวก็เป็นนักท่องเที่ยวตอนกลับออกมาผัดกลายเป็นผู้ต้องหาลักลอบเข้าเมืองนะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าบ่ประทับใจนะคะหลายๆอย่างนะคะหลายๆอย่างที่มันสะท้อนออกมามันเหตุให้เกิดเหตุให้นักท่องเที่ยวไม่ประทับใจนะคะไม่เหมือนประเทศไทยนะคะมาแล้วก็อยากมาอีกมาแล้วก็อยากมาอีกมากี่ครั้งก็ยังมีแต่ความประทับใจนะคะเบิ่งนักท่องเที่ยว เยอะนะคะส่วนมากก็จะเป็นอินเดียนะคะที่สาวฝนตอนนี้สาวฝนมาทัน ทัวร์ของอินเดียนะคะทัวร์อินเดียกับทัวร์จีนนะคะตอนนี้ที่ที่อยู่ไอคอนสยามอินเดียกับจีนเนี่ยโอ้เยอะ หลายแห้งพี่น้องหลายแบบสุดๆเลยพี่น้องจ๋านะคะไม่ใช่ว่ามีแต่แต่อินเดียกับจีนเด้อประเทศอื่นก็หลายนะคะยุโรปนะคะ ยุโรปก็หลายพี่น้องนะคะมาโอ้ยเยอะหลายแห้งพี่น้องหลายอีหลี เห็นแล้วกะสะอื่นสะออนเนาะพี่น้องจ๋านะคะเห็นแล้วกะสะอื่นสะออนสะอื่นสะออนประเทศไทยนะคะมีการประชาสัมพันธ์หนึ่งประชาสัมพันธ์ดีแล้วก็เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวนะคะเป็นเจ้าบ้านที่ดีอันนี้คือความมีน้ำใจของคนไทยที่ดังไกลไปทั่วโลกพี่น้องนะคะ
เราก็ได้รับชมคลิปวิดีโอบางตอนจากทางช่องกันจบไปแล้วนะคะทุกท่านค่ะ ซึ่งสาวลาวคนนี้นะคะ ที่เธออยู่ในไทย เธอก็ได้พาพวกเราไปดูความเจริญของประเทศไทยนะคะ ว่าประเทศไทยเขาทำยังไง ถึงทำให้มีนักท่องเที่ยวมาเยือนแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆนะคะ นักท่องเที่ยวก็ลุมเต็มอยู่ที่ประเทศไทยเลยค่ะ ดังฉายาที่ว่าเมืองไทยไม่เคยเงียบเหงานั่นเองนะคะทุกท่านค่ะ ซึ่งเราได้ดูแล้วหลายๆท่านก็คงจะนึกออกแล้วนะคะว่าบ่งบอกถึงอะไรนะคะทุกท่านค่ะ บ่งบอกถึงคุณภาพชีวิตของประชาชน โครงล่างพื้นฐานของประเทศชาติ และก็ประเทศนั้นๆนะคะ มีผู้คนที่มีความเป็นมิตร มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จึงทำให้คนต่างชาตินะคะ อยากมาเยือนประเทศไทยค่ะ ซึ่งไม่ได้วัดกันอยู่ที่ว่ามีตึกสูงหรือว่ามีรถหรูมีอะไรต่างๆ นานานั่นเองนะคะ ทุกท่านคะ และต่อกับประเด็นนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยกันดูค่ะ ซึ่งท่านแรกนะคะก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้แบบนี้ค่ะ สาวฝนคงมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนานมากแล้ว เลยซึมซับเอาวัฒนธรรมไทยไปมาก แล้วเป็นคนที่ฉลาดเรียนรู้เลยเป็นคนที่มีการศึกษาสูงไปในตัวเลย ดีใจกับสาวฝนเด้อหาเงินในไทยให้ได้มากๆ แล้วกลับไปพัฒนาบ้านเกิดนะคะ ซึ่งท่านนี้ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเจ้าของช่องนะคะ และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ ประเทศไทยยินดีต้อนรับชาวต่างชาติทุกท่านเสมอนะครับ มีสถานที่สวยๆให้เที่ยวชมอย่างมากมาย มีอาหารอร่อยๆเยอะแยะมากมายอีกด้วย มีกิจกรรม มีอีเวนต์ดีๆ ให้ตลอดทั้งปีเลยครับ และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ ความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ การให้เกียรติผู้อื่น นั่นคือบุคคลที่เจริญแล้ว ซึ่งคนไทยส่วนมากก็จะเป็นเช่นนั้น อย่างเช่นลิซ่า แม้ว่าตัวเองจะโด่งดังระดับโลก แต่น้องไม่เคยลืมตัวจึงมีแต่คนรัก ประเทศไทยเช่นกัน มีชาวต่างชาติมาเที่ยวมากมาย และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ ประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตรถยนต์ จึงตั้งกำแพงภาษีรถยนต์นำเข้าไว้สูงมาก ถ้าไม่ผิดก็คือ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ขณะที่ลาวภาษีนำเข้าเพียงแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รถแบบเดียวกัน ถ้าที่ลาวขายคันละ หนึ่ง ล้าน ที่ประเทศไทยจะต้องขายคันละ สี่ ล้าน กำแพงภาษีที่สูง เพื่อให้คนไทยซื้อรถที่ผลิตในประเทศไทย เงินเหลือใช้จ่ายค่อยนำเข้ารถมาขี่เล่น และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ คนไทยไม่เคยอิจฉาคนลาว มีแต่ต้องการให้คนลาวมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ดีกินดี มีแต่ความปรารถนาดีต่อคนลาวต่อประเทศลาวครับ และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ ประเทศไทยรวยน้ำใจนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นอันดับต้นๆของโลกครับ ไม่อวดรวยทรัพย์สินเหมือนเพื่อนบ้านบางคนค่ะ และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ ประเทศที่รวยหรือไม่รวยเขาวัดกันที่โครงสร้างพื้นฐาน การศึกษาไม่ใช่วัดที่วัตถุหรือรถยนต์ รถเป็นสิ่งที่มันสึกหรอมีแล้วก็เสื่อมไปนะคะ และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ คนไทยเรารวยน้ำใจครับ คนต่างชาติถึงอยากมาเที่ยวประเทศไทยเยอะๆ และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ ลาวเป็นคนซื้อแต่ไทยเป็นคนผลิตเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกกับการบริการที่แตกต่างกัน และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ ประเทศไทยเราไม่เน้นที่มีรถยนต์เยอะแต่พวกเราเน้นโครงร่างพื้นฐาน การให้ชีวิตแก่ประชาชนอยู่ดีกินดีทำให้ทุกภาคส่วนมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ และเนี่ยนะคะก็คือความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยนะคะ ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้หลังจากที่ได้เห็น สาวลาวในไทยนะคะ พามาดูโครงล่างพื้นฐานความเจริญวัฒนธรรมอะไรต่างๆ อยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะ ทุกท่านค่ะ ซึ่งก็อย่างที่เราได้เห็นในคลิปวิดีโอนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อยู่ที่ประเทศไทยแบบนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกท่านไม่นึกเลยนะคะว่าจะเลิศหรูอลังการขนาดนี้นะคะ ทุกท่านคะแล้วเนี่ยนะคะก็คือเรื่องราวและรายละเอียดทั้งหมดที่น้องนกได้นำมาเสนอให้ทุกท่าน ได้รับชมแล้วก็รับฟังกันในวันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นแตกต่าง ก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์นะคะ เพื่อแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันค่ะ แล้วถ้าหากว่าน้องนกนำเสนออะไรผิดพลาดไป น้องนกก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย